สวัสดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับก็คือการ ทดสอบนะครับว่า ถ้าเกิดเรานะครับไม่มีองค์ความรู้ในการเทรดเลยนะครับ แต่เรามีองค์ความรู้ในการจัดการเงินหลังบ้านหรือการ เอ็ม เอ็ม นะครับว่า มาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับ เป็น คนที่ อ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นเด็กนะครับ ให้ มีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ากราฟจะขึ้นหรือลงแล้วเราไม่รู้อนาคตแล้วเราก็มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เปิด buy เปิด sell random ไปนะครับ ก็คือเหมือนเด็กเลยนะครับ อยากเปิด buy ก็กด buy อยากเปิด sell ก็เปิด sell นะครับ เพียงแต่ว่าแล้วเราแต่แต่เราเนี่ยมีความรู้ในการ เอ็ม เอ็ม ที่ดีนะเรามาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับ มาเราจะรอดไหมนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการ เอ็ม เราคืออะไรครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ให้ฟังนะครับทุกคนคือเราเนี่ยเดี๋ยวผมเอาทุกอย่างออกให้หมดนะครับ อินดี้ทุกตัวออกให้หมดเลยนะครับอินดี้ทุกตัวออกให้หมดนะโอเคนะครับ แล้วก็ยังไงครับนี่ สมมตินะ สมมติเอ่อเราเราย้อนกลับกราฟไป สมมติเราเปิดกราฟมาเท่านี้นะกราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราเนี่ยทำการ random random อะไรครับ random เปิด buy หรือ sell ก็ได้นะ สมมติตรงที่นี้เป็น sell นะครับเป็น sell แล้วกันนะ random เปิด sell ไปหนึ่งไม้เออสองไม้นะครับสองไม้ไม้ที่หนึ่งกับไม้สองในราในราคาตรงนี้เนี่ยพร้อมกันเลยนะครับสองไม้ปุ๊บ เอ่อเป็นหลอตหนึ่งก็ได้นะครับหลอตหนึ่งหรือหลอตเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณนะแต่ผมจะออกหลอตที่เท่ากันเสมอนะครับทุกไม้ทุกออเดอร์นะครับนะ random เปิด buy เปิด sell นะทีนี้ตอนนี้เรา random ได้เปิดเปิดไม้เป็นไม้ sell นะครับทีนี้ ถ้าเกิด เราระบบเราเนี่ยจะมี เอส แอล ไม่มี ที พี นะครับแต่จะเป็นระบบการปิดโดยอ่า เอส แอล ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับแล้วก็ ที พี ที่ ยี่สิบ เหรียญเหมือนกันนะทั้งสองไม้เลยอ่ะสมมติตอนนี้เราเปิด sell นะสีแดงนะครับ แล้วเลื่อนไปซิราคาเป็นไงครับ สมมติเราเปิดหลอตที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะครับจะ เอส แอล ยี่สิบ เหรียญเนี่ยก็คือต้องวิ่งไปเท่าไหร่ครับกี่จุดครับ สองร้อย จุดใช่ไหมครับสองร้อย จุดนะซึ่งในที่นี้ในบุ๊กเนี่ย บล็อกนี้มันคือ สองหมื่น นะครับสอง สองร้อย จุดเนี่ยคือ สองหมื่น นะก็คือตรงนี้นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยตรงที่ที่ผมลากมาเนี่ยเห็นไหม สองหมื่น จุดเนี่ยก็คือสองร้อย สองร้อย จุดเนี่ย สองหมื่น สองหมื่น point ในในบล็อกนี้นะครับก็คือสอง สองร้อย จุดนะครับในที่เราราคาปกติที่เราคำนวณกันนะ ก็คือตรงเนี้ยเราจะขาดทุนเท่ากี่เหรียญครับ ยี่สิบ เหรียญสองไม้คือ สี่สิบ เหรียญใช่ไหมครับทีนี้ เราก็ random อีกนะครับ random อีก อ่าพอปิดออเดอร์ใช่ไหมเราก็ random อีกตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงเดิมเลยตรงเดิมนะครับตรงนี้เลยเพราะว่าเราปิดหมดแล้วก็ random อีกแล้วครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการอ้างอิงใดทั้งสิ้นนะครับว่าไม้ที่แล้วจะแพ้หรือชนะยังไม่ไปสนนะแต่เราจะ random เลยนะครับก็เหมือนแบบให้เด็กเปิด buy เปิด sell ให้เรานะครับ อ่าพอปิดปุ๊บเราก็เปิดใหม่นะครับเราสมมติเราเปิด sell อีกที่หลอตเท่าเดิมราคาเท่าเดิมนะครับ วิ่งไปอีกเท่าไหร่ครับวิ่งไปอีกสองหมื่นนะครับสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่น point นะครับแต่ในที่นี้หมายถึงสอง สองร้อยจุดนะ ก็คือเราจะขาดทุนไปอีกเท่าไหร่ครับขาดทุนไปอีก สี่สิบเหรียญนะครับเพราะยี่สิบคูณเท่าไหร่ครับสองคูณสองนะแต่ว่าทีนี้ random ไม้สามไม้สามเราเป็นเป็น buy บ้างนะครับเป็น buy บ้าง อ่าเป็น buy นะครับ และไม้ buy เนี่ยเหมือนเดิมนะครับสมมติเราเปิด buy แต่เราไม่รู้อนาคตนะว่าจะขึ้นจะลงอันนี้ไม่ขึ้นไม่รู้นะเราก็ random ไปเรื่อย สมมติไม้นี้ไม้ buy ใช่ไหมเราจะ ที พี ที่เท่าไหร่ครับสองหมื่นจุดเออสองร้อย สองร้อยจุดเหมือนกันนะครับซึ่งในที่นี้คือสอง สองอะไรครับ ก็คือสอง สองพัน point นะครับสองพัน point นะครับเออสองพัน สองหมื่น point นะครับทีนี้ เงื่อนไขเพิ่มเติมคืออะไรครับ อ่า เวลาที่มันถูกทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy ฝั่ง sell นะ เรามีสอง buy ใช่ไหมไม้แรกเราเราจะทำการปิดที่ สองหมื่น จุดเออสองร้อย จุดใช่ไหมครับแล้วไม้ที่สองเนี่ยเราจะปิดที่ สี่ร้อย จุดนะครับ อ่าซึ่งถ้าเวลามันมา ที พี ไม้แรกเนี่ยนะครับเราจะเลื่อน เอส แอล ไม้ไม้ที่สองเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับก็คือกันหน้าทุนไว้ ไม่ใช่หน้าทุนธรรมดานะกันขึ้นมาสูงๆเลยนะครับกันขึ้นมาสูงเลยเกือบจะเท่าราคาปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งทำให้อะไรครับเวลามัน pull back กลับมาเนี่ยเราก็จะได้มากกว่าเท่าไหร่ครับ เราเนี่ยก็จะได้มากกว่า เอ่อสี่สิบเหรียญแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ ก็เราวิ่งมาแล้วถึงยี่สิบเหรียญสองไม้เราสี่สิบเหรียญแน่ๆเราปิดไปไม้หนึ่งเนี่ยเราได้ไปแล้วยี่สิบเหรียญแน่ๆนะครับ แต่เราอะไรครับเราเลื่อนเอ่อแล้วเราก็เลื่อน เอส แอล เนี่ยมาอยู่ที่ราคายี่สิบเหรียญใช่ไหมถ้าราคามันกลับมาโดนตรงนี้ปุ๊บเราก็จะขาดทุนทันทีสี่สิบเหรียญจะถ้ามันขึ้นไปต่อล่ะ ขึ้นไปถึงสามสิบห้า pullback กลับมาเราก็ได้ที่สามสิบ ขึ้นไปถึงสี่สิบแล้วก็ถึงก็ถือว่า ที พี ไม้สองนะก็คือจะได้เป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบเหรียญบวกยี่สิบเหรียญก็เป็นหกสิบนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับในระบบนี้ระบบนี้สมมติมัน เราเทรดอัตราชนะห้าสิบ ห้าสิบเลยนะแบบแบบห้าสิบอัตราชนะห้าสิบ ห้าสิบเราจะแพ้อะไรครับ เราจะแพ้เนี่ยมีโอกาสเสียทั้งหมดครั้งละสี่สิบเหรียญใช่ไหมครับสี่สิบเหรียญแต่โอกาสชนะเนี่ยเราจะมีโอกาสชนะเท่าไหร่ครับ สี่สิบเหรียญบ้างหกสิบเหรียญบ้างใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับยี่สิบบวกหกสิบเอ่อยี่สิบบวกสี่สิบใช่ไหมครับยี่สิบบวกยี่สิบนะครับ อ่าหรือบางทีมัน trailing ได้ยี่สิบบวกสามสิบนะครับแต่ค่าเฉลี่ยมันเนี่ยคืออะไรครับ ยี่สิบกับสี่สิบค่าเฉลี่ยคือครั้งละสามสิบใช่ไหมครั้งละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันไปต่อ อ่านั่นแปลว่าอะไรครับในระบบเนี้ย ถ้าเราดูถ้าเราเรียกว่า อาร์ อาร์ นะครับ risk and reward นะครับแปลว่าอะไรครับเราเสียได้หนึ่งแต่เราได้เนี่ยมากกว่าหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีการเลื่อน เอส แอล ขึ้นไปด้วยถ้ามันราคาถูกทางแล้วนะครับ อ่านั่นจะเป็นอีกระบบหนึ่งครับที่วันนี้เรามาทำการให้ดูว่ามันจะรอดไหมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมกำลัง ผมกำลัง backtest อยู่นะอันนี้คือ คือเดี๋ยวผมจะเปิดอธิบายให้คร่าวๆนะว่าทำยังไงนะครับอันเนี้ยผมไม่มีอะไรนะครับผมแค่เช็คเฉยๆว่าไม่มีออเดอร์ค้างอยู่นะเห็นไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้บล็อก random นะครับก็คือพอมาเช็คว่าไม่มีออเดอร์เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่บล็อกนี้นะครับ ทีนี้ไอ้บล็อกเนี่ยมันก็ทำการ random นะครับไม่ว่าบางทีก็จะไปฝั่งนี้บางทีก็จะไปฝั่งนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็จะเปิดฝั่งนี้ห้าครั้งรวดเลยก็มีนะครับ อ่าหรือบางทีก็จะเปิดฝั่งนี้ห้าครั้งรวดแล้วแต่อารมณ์ของ อี เอ แล้วแต่อารมณ์ของบล็อกนี้นะครับเพราะมันใช้คำว่า random นะครับ แต่โดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะถ้าถ้าเทรดไปหมื่นครั้งพันครั้งเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ห้าสิบแล้วครับประมาณแบบ อันนี้ห้าสิบครั้งอันนี้ห้าสิบครั้งประมาณนั้นนะครับถ้าเทรดไปบ่อยอ่า คำว่า random มันคือห้าสิบ ห้าสิบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่บางทีเนี่ยถ้าเราเทรดไปร้อยไม้เนี่ยอาจจะแบบ เจ็ดสิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบนะครับแต่ถ้าสมมติเทรดไปพันครั้งเนี่ยมันจะห้าสิบ ห้าสิบนะครับอืม นั่นคือบล็อก random นะครับ แล้วก็เปิด buy เห็นไหมก็ไม่มี เอส แอล ที พี อันนี้ก็เปิด sell ไม่มี เอส แอล ที พี นะครับแล้วก็ล็อตเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นบล็อก trailing นะครับบล็อก trailing แล้วนะครับก็คือถ้ากำไรเนี่ยเห็นไหม บล็อก trailing ของเราเนี่ยจะเริ่มทำงานเมื่อไรครับ เมื่อเห็นไหมคำว่า start trailing start เมื่อจะเมื่อกำไรไปแล้วหนึ่งเท่านะครับ ก็คือ เอส แอล เราคือเท่าไหร่ครับ สิบห้าจุดสิบห้า เหรียญใช่ไหมเมื่อกำไรไปแล้ว สิบห้า เหรียญก็ทำการ trailing ก็คือเริ่มมี เอส แอล ให้เราไปเรื่อยนะครับ อืม ส่วนบล็อกนี้คือบล็อกอะไรครับ บล็อกนี้คือบล็อกในการเช็คนะครับว่าขาดทุนครบ ยี่สิบ เหรียญหรือยังนะครับเห็นไหมถ้าขาดทุนครบ ยี่สิบ เหรียญเห็นไหมครับ เห็นไหม deposit ยี่สิบ เหรียญนะผมใส่เป็น ยี่สิบ นะครับ ก็คือทำการปิดออเดอร์นะครับ ส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีออเดอร์ไหนที่ profit มากกว่า ยี่สิบ เหรียญก็ทำการปิดนะครับ ปิดไปนะครับ ส่วนนี้คืออะไรส่วนนี้คือนะครับ เมื่อมีไม้ที่สองนะ อันนี้เป็นไม้ที่สองนะ อันนี้คือไม้หนึ่งนะ อันนี้คือไม้หนึ่งอ่าไอไอฝั่งเห็นไหมเช็คโค้ดก็คือปิด เธอเมื่อขาดทุนเนี่ยอันนี้คือนับรวมทั้งสองกลุ่มนะทั้งไม้หนึ่งไม้สองแต่เนี้ยคือนับรวมเฉพาะไม้หนึ่งเห็นไหมเช็ค profit มากกว่า ยี่สิบ เหรียญทำการปิด อันนี้คือเช็คเฉพาะกลุ่มสองนะไม้สองก็คือเช็คไงมากกว่า สี่สิบ ก็ทำการปิดเหรียญนะครับอ่ามีแค่นี้เองมีแค่นี้เองนะครับ อ่าแล้วผมก็ backtest นะครับ backtest ห้าปีนะในสกุลทองคำนะครับเห็นไหมใน time frame ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูกราฟนะเห็นไหมเราเริ่มที่อะไรครับพันเหรียญนะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ลงไปเรื่อยนะอันนี้เราไม่ได้มีอะไรนะไม่นี่มันมาเกี่ยวด้วยนะครับก็เห็นไหมพันเหรียญจะลงมาที่แปดร้อยแล้วก็ลากขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับลากขึ้นไปที่พันสองเห็นไหมพันสองกับพันสามเลย แล้วก็ลงมาอีกอ่าอันนี้พันเอ็ดลงมาแล้วขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้นไปขึ้นไปลงมาขึ้นไปขึ้นไปนะครับ อ่าจะเห็นว่าเนี่ยมันก็ลงมาลงมาเรื่อยตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยขึ้นไปเรื่อยนะครับพอนี้เราไม่ได้มีระบบอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อืมเห็นไหมทุกคน ทุกคนว่าเดาลองเราดูนะครับว่า ถ้า run ไปเรื่อยนี่จนจบเลยเนี่ย คุณว่าโอกาสจะพอร์ตจะโตหรือจะแตกนะครับ พอร์ตจะโตหรือจะแตกหรือว่ามันจะเท่าเดิมนะกลางไม่ไม่ได้กำไรมากกว่านี้ ไม่ได้ขาดทุนมากกว่านี้นะครับ อืม ลองเดากันดูนะครับ ว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนนะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้ผมบอกนะ ผมบอกให้ทีนึงนะครับ อันนี้ระบบเนี่ยสามารถทำอะไรเพิ่มได้ครับ สามารถนะครับ สามารถใส่อะไรครับ ใส่เงื่อนไขในการเข้าออกออเดอร์ได้นะครับ เพราะเนี่ยคือผมไม่ได้มีเงื่อนไขในการเข้าออกออเดอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เปิด buy ไทย เอส แอล หรือ ที พี ก็ตามแต่ก็จะ random เปิดใหม่นะครับ อาจจะโดน buy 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 สิบครั้ง ยี่สิบครั้งก็ได้นะครับ เพราะเขาใช้คำว่า random นะครับ อืม หรือเรียกง่ายว่าระบบเนี่ยคือการเทรดแบบไม่มีความรู้เลยนะครับ เปิดมา เปิด จะเปิดตรงไหนก็เปิด เปิด เปิด เปิดไปนะครับ แต่จะเปิดแค่สองไม้ที่ว่านะนะครับ เอส แอล ที พี ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ อืม เห็นไหม อันนี้คือหลักการแบบเทรดไม่มีความรู้นะครับ ใช้ เอ็ม เอ็ม อย่างเดียวนะครับ อืม ซึ่ง trick นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเรามีเทคนิคนะครับ เทคนิคที่อะไรครับ ที่แม่นกว่านี้นะครับ ที่แม่นกว่านี้ในการออกออเดอร์ไม้แรกนะ ไม่ว่าจะเป็นออกออเดอร์ buy หรือ sell นะ อ่า มันอาจจะแม่นกว่านี้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหม อ่า อย่างตัวนี้เห็นไหม back ผม backtest มาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้จะสองปีแล้วนะครับ อ่า ไม่ใช่จะสองปีอ่ะสองปีแล้วนะครับ สองปีหกเดือนคุณเห็นไหม พอร์ตก็ยังไม่แตกนะ พอร์ตก็ยังไม่แตก นะครับ แต่ก็ดาวๆก็ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตใช่ไหมแต่มันไม่แตกไงประเด็นคือมันไม่แตก นั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าเรามีระบบ เอ็ม เอ็ม ที่ดีเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะทำกำไรได้นะครับ เห็นไหมทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าเกิดระบบนี้นะ มีกับมีควบคู่กับเทคนิคการเทรดที่ดีขึ้นกว่านี้นะ เพราะอันนี้เราไม่ได้มีเทคนิคในการเทรดเลยนะครับ เราเปิด random เลยนะ เปิดกราฟมาเปิด buy เปิด sell เลยนะครับ อ่า เรายังรักษาพอร์ตให้เราได้เนี่ย เท่าไหร่ครับนานไหมคุณว่าสามปีเลยนะครับ ยังไม่แตกเลยสามปีนะคุณคิดดูคุณเทรดพอร์ตหนึ่งผัดพันเหรียญเนี่ยสามปีไม่แตกคุณก็ต้องเก่งขนาดไหนนะครับ คิดถึงความเป็นจริงนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาทิตย์เดียวก็พอร์ตแตกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะพันเหรียญหมื่นเหรียญอาทิตย์เดียวก็พอร์ตแตกแล้วนะครับ อืมลองคิดถึงความความจริง หรือคิดในในอดีตในตอนที่เราเป็นอดีตเราเข้ามาเทรดเนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็พอร์ตแตกแล้ว แต่เนี่ยครับจะสามปีแล้วเรายังรักษาพอร์ตไม่ให้มันแตกได้นั่นแปลว่าอะไรครับ อืม ถ้าเรามีระบบการเทรดที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ แบบมีเงื่อนไขในการเข้าออกออเดอร์ให้มันนะครับ รวมกับระบบจัดการเงินหลังบ้านแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเสียเสียได้หนึ่งเท่าแต่เวลาได้ต้องได้มากกว่าหนึ่งเท่าใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ อาจจะใช้เป็น martingale ก็ได้นะจริงๆนะครับ เพราะว่าต่อรอบเนี่ยเราไม่ได้เสียกำไรเยอะขนาดนั้นนะครับ รอบหนึ่งเราก็เสียแค่สี่สิบเหรียญนะครับ จากทุนเท่าไหร่ครับ ทุนหนึ่งพันเหรียญนะครับ ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ถ้าเราลดลดเอ่อลดลดไอ้พอร์ตใหญ่กว่านี้หรือว่าลดขนาดล็อตลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะ safe กว่านี้ใช่ไหมครับ อืมนะครับ สมมติเราเท่าไหร่ครับ เราเสียได้รอบละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไม่ต้องยี่สิบเหรียญก็ได้ครับ เสียรอบละห้าเหรียญต่อไม้นะ แสดงว่า buy สองไม้นี่ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นสิบเหรียญใช่ไหม sell สองไม้นี่ก็จะเป็นสิบเหรียญ แสดงว่ารอบหนึ่งเราเสียได้ครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งพันเหรียญใช่ไหมเรามีพอร์ตถึงพันเหรียญเราเสียได้สิบเหรียญก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแสดงว่าเรามีโอกาส martingale ได้กี่ครั้งครับเก้าครั้งเลยนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าสมมุติเรา random ไปเรื่อยๆเนี่ย การที่พอร์ตหนึ่งพันเหรียญเราจะแตกนะครับ คือมันจะต้อง random แล้วโดนผิดทางเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งรวดนะครับ ถึงจะพอร์ตแตก แต่ถ้าไม่ผิดทางถึงเก้าครั้งเป็นไงครับ พอร์ตมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าเรามี martingale นะครับ บวกกับเทคนิคการเข้าออกที่ดีนะครับ อืม นั่นคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยลองไปต่อยอดดูนะครับ ว่าเออถ้าเรามีเงื่อนไขแบบ เอ็ม เอ็ม หลังบ้านที่ดีนะครับ ไม่ใช่ระบบนี้ก็ได้นะ ระบบอื่นๆก็ได้นะครับ อ่า เพียงแต่ว่าแล้วเรามีเงื่อนไขในการเข้าออกออเดอร์ด้วย จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้ผมก็จะอธิบายให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับว่า เห็นไหมว่าต่อให้เราไม่มีองค์ความรู้ในการเทรดเลย แต่เรามีระบบจัดการ เอ็ม เอ็ม หลังบ้านที่ดีเนี่ย มันก็รักษาพอร์ตให้ไม่แตกได้นะ ถึงจะไม่กำไรก็ตามแต่เถอะ เห็นไหมทุกคน ก็ยังรากมาได้กี่ปีครับ สามปีแล้วนะครับ สามปีแล้วนะ ก็ยังพอร์ตไม่แตก ก็ยังมีขึ้นมีลงนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้เป็น martingale เนี่ย หมายความว่าอะไรครับ ไม้แรกเราเสียใช่ไหม แล้วก็ random เพิ่มล็อตเข้าไปอีกหนึ่งเท่านะครับ ไอ้จังหวะที่มันเห็นไหมดิ่งลงมาเนี่ย ดิ่งลงมาเนี่ย จังหวะที่มันดิ่งลงมาเนี่ย สมมติไอ้ดิ่งเส้นเนี้ยดิ่งลงมาหนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ครั้งเนี่ย เราเพิ่ม martingale ไปเห็นไหม ตรงนี้มันจากหนึ่งพันเหรียญเหลือเท่าไหร่ครับ อืม นะครับ ดิ่งลงมา แสดงว่ามันพลาดไปกี่ครั้งครับ หลายครั้งอยู่นะครับ เห็นไหมจาก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ลงมาเหลือ เจ็ดร้อย อ่า สมมติตีว่าเป็น แปดร้อย แสดงว่าผิด ผิดไปกี่ครั้งครับ ผิดไป เอ่อ ห้าครั้งใช่ไหม ห้าครั้งรวดนะครับ เพราะว่าไม้หนึ่งเราเสียสี่สิบเหรียญใช่ไหมครับ ยี่สิบกับ ยี่สิบ นะครับ สี่สิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าแสดงว่าเนี่ยในประวัติตรงนี้คือ ห้า ครั้ง แล้วก็ถูกใช่ไหมครับ แสดงว่าเรา martingale ได้ ห้า ครั้งใช่ไหม แต่แต่ระบบที่ผมว่ามาคืออะไรครับ สามารถผิดทางได้ติดต่อกันเนี่ยเก้าครั้งใช่ไหม เก้า ครั้ง นั่นแปลว่าอะไรครับ ครั้งที่ห้าเนี่ย มันก็จะเบิ้ลหลอดไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่ห้าเนี่ยเบิ้ลหลอดปุ๊บ มันถูกทางไหม มันก็จะโตสูงขึ้นมากว่าไอ้ balance หนึ่งพันอยู่แล้ว เพราะว่าเรา martingale เพิ่มหลอดนะครับ เห็นไหม เราก็ลองดูอดีตกันนะครับว่ามันเนี่ยเคยผิดทางมากี่ทั้งหมดกี่ครั้งนะ อย่างนี้แปดร้อยหกสิบสี่เหรียญใช่ไหม ลากมาถึงตรงนี้นะครับ ก่อนที่มันจะยึกขึ้นเห็นไหม เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบก็ประมาณสามร้อยใช่ไหม อ่า สี่สิบเหรียญหารด้วยสามร้อยก็ประมาณเท่าไหร่ครับ สี่แปดสามสิบสองไหม ก็คือประมาณแปดครั้งเห็นไหม ก็ยังไม่แตก ก็ยังไม่แตกนะ แล้วก็ไม้นี้ก็จะถูกเห็นไหม ครั้งที่เราก็จะเพิ่มหลอดไป หลอดสุดท้ายเราก็ยังขึ้นมาใช่ไหม แต่ martingale ไง มันไม่ได้ขึ้นแค่นี้ มันจะขึ้นสูงกว่าอันเดิมใช่ไหม เพราะเราเป็น martingale อ่า ย้ำนะครับว่านี่คือยังไม่มีระบบอะไรครับ ไม่มีระบบกรองสัญญาณ ไม่มีระบบอะไรเลยนะครับ แค่ random อย่างเดียวนะครับ อ่ะ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ย ผมจะลองใส่เป็น martingale เข้าไปเพิ่มนะครับ แบบที่ผมว่ามาเลยนะ martingale แล้วก็คำนวณความเสี่ยงอีกนิดหน่อยนะครับ ให้มันเล็กกว่านี้ แล้วก็ลองดูว่ามันจะโตไหมโตไหมนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แค่อยากนำเสนอให้เฉยๆนะครับ ว่าให้ทุกคนดูว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเข้าออกออเดอร์นะสำหรับผมนะครับ แต่คือการจัดการเงินหลังบ้านนะครับ แล้วก็การ Money Management ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยกราฟเป็น sideway กราฟเป็นเทรนเนี่ย มันก็ใช้เทคนิคแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าระบบ เอ็ม เอ็ม เนี่ยใช้เหมือนกันตลอดทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ ดังนั้นผมมองให้ทุกคนมองว่าจัดการการจัดการเงินหลังบ้านเนี่ยสำคัญกว่านะสำคัญกว่านะครับ ก็ลองดูครับทุกคน ลองเอาแบบนี้ไปทำดูนะครับ หรือว่าบางคนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่าการ เอ็ม เอ็ม Money Management เกี่ยวกับ Forex เนี่ย หรือว่าการเงินทั่วไปเนี่ยมันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองดูครับว่ามีอะไรให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม martingale ให้ดูนะครับ ว่ามันโตหรือเปล่านะครับ กราฟเรานะครับ อืมสวัสดีครับ ผมเอนำโชคนะครับ